สวัสดีค่ะมื้อนี้มา วัดหลวงปู่เก่งนะคะอยู่บ้านนาแกบ่ บ้านนาแกนะคะ นี่ วันนี้เราจะมากราบหลวงปู่กันนะคะ จะมาถวาย น้ำถวายนม กกมักตาลก็มี มักตาลเป็นผลไม้ที่หายากแล้วก็ปลูกนานใหญ่แห้ง มากหลายเลยค่ะ แต่น้อยๆนี่มากหลาย โอ้ วันนี้ก็ได้คุณศักรินทร์พามานะคะ ก่อนไปถ่าย MV เข้าไปน้ำกันค่ะ บรรยากาศด้านในก็มี เดี๋ยวให้ชม 89วันหกปู่ มันไม่แก่ เอาองค์หลวงปู่ อ่ะ คุณครูสิไปไหว้ ก็มี
ต้องสงบนิ่ง วัดบ้านนาแกหรือว่าวัดอิหยังเนาะเพิ่นเอิ้นอยู่บ้านนาแกวัดหลวงปู่เก่ง
วัดกิติราชเจริญศรี ข้างใน องค์หลวงปู่ เห็นว่าอันนี้ของเก่ามันอาจจะเป็นของหลวง
มาอยู่นี่2 ปีแล้วครับมาอยู่กับอาจารย์นี่พี่ปุ๊พี่ลิ้นนี่ที่2 ปีแล้วบ่เคยเข้า มีแต่มาถ่ายหนังไทยอะพี่นะแต่ว่าเคยเข้ามาเมืองไอ้เทื่อ
อันนี้อาจจะเป็นของหลวงปู่เนาะ อยู่ใกล้ๆนะคะ
เครื่องรางของขลัง
คุณศักรินทร์ไม่ค่อยเข้าวัดนะคะ
เข้าเล่าเหรอ
เข้าเล่า โอเคนะคะวันนี้ก็มาทำบุญ ในเฮ็ดบุญแล้วค่ะ ขอให้ชีวิตของผู้ขาขอได้สิ่งนี้ได้สาธุ
สาธุครับ
บัดนี้เดี๋ยวสิพาไปเอามากอก เจรินเอามากอกให้พี่ลินได้บัด
ของสมัยตะกี้ครับพี่น้อง ของแต่ปูแต่ปูด
มาตาลค่ะมาตาล
ตาลกับว่าท่านสุกหรอก
เดี๋ยวจะพาไป ขอไหมขอ บักกอกไว้กับ หลวงปู่ล่ะหลวงพ่อล่ะค่ะไปให้พี่ลินเนาะ พี่ลินมาบ่ได้นะคะปกติเพิ่นว่าหลวงพ่อว่าพี่ลินมาเอาทุกที พี่ลินมาบ่ได้ค่ะพี่ลินนะคะโดหลวงพ่อว่าให้เขาว่า
กักตัว10 วัน เกลินเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน กักตัวอีก10 กว่าวัน
ใส่ถุง นะคะ เราจะให้คุณศักรินไป ไว้มากอกวัด <laughs> ขอหลวงพ่อแล้วด้วยค่ะ เจรินจะไปใส่ ตำบักฮุงลมแห้งค่ะ หนาสิลนอยู่หลวงพ่อว่า โอ้ โอ้ ระวังงาไหม นี่ค่ะต้นนี้ โอ้เห็นมาเนาะแสง ต้นนี้ค่ะต้นนี้ สั้นแน่ ไหนบ่เนาะคือสูงแท้ เฮ็ดหยังสักกะลิน
เก็บมากอกครับ
เก็บมากอก <laughs> นี่มากอกนี่ เก็บมากอกไปให้พี่ลินนะคะ ลักมากอกวัด สักกะลินมาลักมากอกวัด
ลากได้ปูแล้วก็เก็บต่อยอยู่
<laughs> นี่หลวงปู่ก็มาหลวงปู่ก็มา ต้นมันอยู่สูงแห้งนะคะพี่ใหญ่แห้งเพี่ย